โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมแขกคนเดิมเพิ่มเติมคือ Jurassic World อิ Jurassic the Crazy นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้นะครับ เป็นด่านที่ผมว่าถ้าสี่รอบผมเล่นไม่ผ่าน ก็คือพอเลยแล้วกันนะ เพราะว่ายากมาก มันยากจริง ผมกะว่า YouTube อาจจะช่วยผมโดยการ โดยการแบบว่าเกมแบบว่า เห็นว่าผมอัดคลิปก็เลยทำให้มันง่าย อะไรแบบนี้ บอกว่ามันจะทำให้อย่างนั้นนะนะ แต่ว่ามันไม่ทำให้หรอก นี่มันปล่อยลูกระเบิดมา ผมก็ปล่อยลูกระเบิดกลับ ลูกระเบิดอุกกาบาตด้วย นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถอะไรรบกวนหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยู่บ้านติดถนนเนาะก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละ เมื่อไหร่อยากรู้จริงเลยว่าเมื่อไหร่ผมจะผ่านมากเลยด่านเนี้ย เพราะว่าผมไม่ผ่านเลยนะครับด่านนี้ วิ่ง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 ปัดจึ๊บปล่อยระเบิดโอ้โหทำไมคนมันเยอะจังวะ เยอะจังเยอะแท้ขอให้ผ่านเนี่ยเถอะ ก็ อี พี ก็ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายเหมือนกับเกม Monster Evil นะครับ ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว มันตันอยู่แค่เนี้ยบัดจึ๊บ อืม อุกกาบาตลงเลย ที่ผมว่าผมยังไม่พังตึกก่อนดีกว่า เพราะถ้าพังตึกเหมือนเป็นการฆ่าตัวเองอะถึงแม้จะได้แต้มแต่เราจะไม่ได้อาหารนะครับ เวลาที่เราต้องการแบบเลือดเพิ่มอะหรือไม่ผมก็ต้องเก็บเอาไปอัพทุกอย่างให้มันโหดขึ้นอันนั้นก็น่าจะสู้ได้อยู่อุกกาบาตลงดีกว่านี่อุกกาบาตลง อาร์ พี จี นี่นี่กาดขย้ำผมตัวด่านนี้มีรถถังด้วยนะ ก็คือรถถังนี่คือยังอึดโอ้โหจะวิ่งเข้าไปหาไอ้นั่นทำไมเหรอนะแป๊บหนึ่งนะปัดจุ๊บอืมกินไปกินถ้าเกิดสี่รอบไม่ผ่านผมว่าจะไปวิ่งไอ้กระโดดตึกเก็บคงเก็บของแล้วก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งนะให้รอบหนึ่งไม่ผ่านก็คือจบคลิปนะคลัช นี่ พังพังพัง ตีกระตี นี่มีรถไอ้นี่มาแล้ว ตีตี พังแล้ว อาร์ พี จี ยิงอ้าวมา โอ้โหทำไมหน่วย อาร์ พี จี มันเยอะอุ้ยโดนแล้วไปปั๊มเลือดดีกว่าไหมนะ น่าดีอ่ะ แป๊บนึง อุ้ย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 เออล่วงแล้วกัน นี่กินไป ปั๊มเลือดปั๊มเลือด โอ้ไม่มีเลือดเลยอะ อาหารอยู่ไหนนี่ไง อืมอร่อย กินกือตืบกระตืบรถระเบิดระเบิดระเบิดอีกคันหนึ่งระเบิดเออระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โหลงสามลูกเน้นๆเลย เป็นไงล่ะรถ ระเบิดไปสิ เฮ้ยเฮ้ยมีแววอ่ะ ถ้ารถถังมันมาไม่มีแววอ่ะชะตาขาด รถถังตีแรง แรงจริงนะ นี่กินอันนี้ กินฝูงชนกินฝูงชน รอไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เพิ่มเสียงหน่อยไหมเอาหน่อยกัน ประมาณนี้ได้ไหมท่านผู้ชมน่าได้อยู่เลย เอออุกกาบาตลงไป นี่ยังไงตัวปัญหาไอ้นี่แหละผมผมผ่านด่านไม่ได้ก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้นี่เลยโอ้ยระเบิดลง ระเบิดลงสองนัดเต็มเต็ม อ่าตู้มแล้วตู้มแล้ว ลบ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  กิน อย่าบอกนะว่าเราจะผ่านได้อะ ไม่ได้ฝั่งนี้เจอมานี่ไอ้นี่เยอะนะโอเคไม่มี ตอนนี้เหมือนจะไม่มี แต้มขึ้นเลยนะ พังตึกก่อน สักนิดหนึ่งอู้โอ้ยอุกกาบาต อุกกาบาตมาอุกกาบาตกลับไม่โกง โอ้ยทำไมอุกกาบาตมันมันมันจะ มันตามผมได้เลยวะ สงสัยเนี่ยเป็นจรวดจับความร้อนมั้ง มั้งนะ เสียงโอ้ยกัดกัดกัดกันกัดมัน อย่ามัวแต่กินกัดกัดกระทืบกระทืบ กินก็ได้ เลยเร็ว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 จะตายแล้วจะตายแล้วเร็วเร็วเออ กิน กิน กัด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 ชนะจะชนะแล้วจะชนะแล้วจะชนะแล้ว โอ้ย ยังไม่ชนะอีก นี่กัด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 โอ้โหทำไมมันแหลกอย่างเงี้ยโอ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 ้ย แบบนี้มันเจ็บนะเว้ย เจ็บเว้ย แล้วเออคือ มามา เพราะว่า ไอ้หลายๆรอบมันน่าจะนานเกิน มาเล่นไอ้ปาโก้จัมนี่ก็ได้ อุ้ยกดผิด เอากดกดเข้าไปในเกมเออเดี๋ยวกดไม่ได้พังรถ ดูสิได้ได้ของเกลือ บางทีมันจะเกลือมากไม่ได้เลยเลย ก็มี รู้สึกเหมือนเล่นเกมคนละเกมเลยรู้สึกเหมือนเล่นโรดิโอแซมพีเลยอย่างเงี้ย เนี่ยกระโดดแบบ นั่งใช้สมาธิเยอะพูดน้อยเนี่ย มันเล่นคนละเกมมาเลย อุ้ยกระโดดดึง ดึงดึง เดี๋ยวให้ได้สัก เอากี่กล่องดี มายี่สิบกล่องแล้วเราจะมาเปิดแล้วก็จบคลิปกันนะครับ เหมือนได้ด่านละกล่อง ผมเคยเก็บได้ร้อยกล่องด้วยนะ ตอนก็แบบเล่นอย่างนานอะ สามสี่ชั่วโมงนะไม่แน่ใจมัน ตุ้ม กระโดดเหยียบรถเฮ้ยนี่มันยี่สิบสี่กล่องละมาเปิดกัน อาจจะได้เพชรก็ได้นะ เฮ้ย ยี่สิบสี่กล่องเลยนะไม่มีจริงเหรอ ไม่มีจริงดิ เนี่ยเมื่อกี้ได้เกลือ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับเกม Jurassic The Crazy นะครับ ก็ อันนี้เป็นตอนจบนะครับตอนนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ